สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานะคะ สาย Honda ไม่ควรพลาดเลย วันนี้มี CR-V เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วย คันนี้เป็น Honda CR-V นะคะ สองจุดสี่ เอส นั่นเองได้รถปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลย แล้วสภาพของตัวรถนะ ใหม่มากๆ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่มองหารถ CR-V อยู่ คันนี้เก๋บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะ มาชมกันว่าราคาพิเศษแบบนี้ตัวรถจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเก๋พาไปชมรอบคันกันเลยนะคะ เราจะดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อน คันนี้นะโคมไฟสวยๆ ใสๆ มาแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น แอล อี ดี มาแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลย โลโก้ Honda ยังสวยๆ ใหม่ๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย ด้านหน้าของตัวรถสวยใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ส่วนกระโปรงด้านหน้าของตัวรถนะ ไม่มีรอยบุบุ๋มใดๆเลย สันเหลี่ยมยังคมๆมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ตัวกระจกรถนะคะ ให้ดูกระจกรถ ไม่เคยปรับเปลี่ยนใดๆ ไม่เคยแตกร้าว ไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนค่ะ เป็น กระจกเดิมจาก Honda โลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆแบบนี้คือกระจกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ รถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ลูกค้ามั่นใจได้เลย มาดูในส่วนของล้อนะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลย ได้ยางกู๊ดเยียร์มาด้วย คันนี้นะคะได้ยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด มาแบบนี้เลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆ สภาพเดิมๆ แบบนี้ บอกได้เลยว่าได้ราคาพิเศษด้วย คันนี้เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะ สวยๆ มาแบบนี้ แล้วก็ตัวกระจกรถนี่เลย เป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda มีสติกเกอร์ของ Honda อยู่ทุกบานเลยนะคะ รถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะ มาดูซ่องหน้าของส่วนตรงนี้นะคะ ซ่องหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน ซีลยางตรงนี้ยังใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขาดฉีกขาดใดๆ แล้วก็ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนด้านในของตัวรถคันนี้ดูให้ดูเบาะเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำมาสวยๆ ใช้งานน้อยๆเลยนะ นี่เลยด้านในของตัวรถถือว่าสวยมากๆ เป็น CR-V ปี สองพันสิบเก้า ที่ใช้งานน้อยแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้แจ้งเกตได้เลยนะ นี่เลยเตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านในกว้างๆมาแบบนี้เลย ส่วนส่วนประตูนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ใช้งานได้ปกติชุดลำโพงมีให้พร้อมเลยนะ รถคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ถือว่ารถคันนี้นะกว้างขวางมากๆเลย นี่เลยให้ดูด้านในนะคะ ให้ดูตรงด้านในก็คือเบาะเป็นสีดำเป็นเบาะหนังด้วยอืมตรงนี้เป็นที่พักแขนได้นะ วางแก้วน้ำได้อีกสองจุดเลยนะคะ สภาพของตัวรถคันนี้ถือว่ากว้างขวางได้แอร์หลังมาด้วยนะ แล้วก็สามารถชาร์จแบต ตรงนี้ได้ด้วยอ่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ห้องห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คือกว้างขวางนั่งกันสบายๆเลยนะ นี่ให้ดูด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถก็คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะ ประวัติคันนี้เช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจได้เลยกับ CR-V ปี สองพันสิบเก้า นะคะ Honda CR-V คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้เครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มได้เลย ไม่ต้องใช้เงินในวันออกรถได้เลยนะคะ สภาพของตัวรถคันนี้สวยใหม่มากๆ ได้กล้องถอยหลังมาด้วยนะคันนี้นะคะ คือพร้อมใช้งานแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ประ ประตูด้านหลังนะคะ เป็นเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถวางของได้เยอะแยะแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าแน่นอนค่ะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ สุดยอดเลยคันนี้นะ ราคาพิเศษด้วยนี่เลย ออปชั่นมาจัดเต็มแบบนี้สะดวกสบายแน่นอนค่ะ คันนี้ราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาไปใช้งานกันให้คุ้มๆเลยนะคะ กับรถสวยๆ คันนี้จากเพชรยนต์มอบให้เลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันอีกรอบนะคะ ฝั่งนี้กันบ้างได้เป็นเบาะหนังสวยๆ ใหม่ๆ มาแบบนี้เลยนะ เพราะว่าสภาพของตัวรถคันนี้ถือว่าสวยใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถ CR-V อยู่นะ กว้างขวางแบบนี้คือได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยนะคะ ส่วนของด้านในของฝั่งคนขับนะคะ มาดูกันนี่เลยได้ push start มาด้วยนะคะ แล้วก็ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มานะ ได้จอ touch screen ได้แอร์ออโต้มาด้วย นี่ได้เกียร์ออโต้มาด้วยนะคะ คันนี้คอนโซลด้านกลางคือกว้างขวางมากๆ ได้เบาะสีดำเป็นหนังมาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ถือคือสวยมากๆ พร้อมใช้งานเลย นี่เลยนะคะ ระบบเปิดกระจกแบบไฟฟ้ามาแบบนี้เลยนะ ใครสนใจรถคันนี้พี่แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม อยากมาชมรถตัวจริง ก็สามารถมาชมรถได้นะคะ มาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สามารถมาทดลองขับฟรีได้เลยสำหรับคันนี้ก็ราคาพิเศษแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถเองนะคะ พี่ add ไลน์เก๋ไว้นะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลรถส่งเป็นภาพแล้วก็วิดีโอให้พี่นะคะ ตัดสินใจดู แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาที่กรุงเทพ เรายังมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ มีทุกจังหวัดเลย สนใจคันนี้พี่รีบโทรหาเก๋ได้เลย เพราะรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยใหม่สภาพนางฟ้ามากๆเลยราคาพิเศษด้วยได้ Honda CR-V สองจุดสี่S ปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ท่านใดสนใจพี่รีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม add friend เก๋มาได้เลย เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิว รถราคาพิเศษ รถเข้าใหม่สวยๆ คันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ